เดี๋ยวต้องพาคนไปขึ้นแก๊งก่อนพี่โช
โอ้ย ขึ้นแก๊งตอนนี้เลยเหรอ
อืมมัน
ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปชมสภาหน่อยดิสภาเป็นเป็นเป็นไงบ้าง
ได้ครับผม บอกไปแล้วเดี๋ยวแบบมัน ให้มันให้มันรู้ด้วยวิธีการทำงานป่ะแบบว่า ถ้าจบปูนได้ก็แสดงว่าตำรวจแปดไม่ก็มากขึ้นไป
แล้วแข่งเป็นไงบ้างไอ้สิบสองสิบสอง คะแนนเต็มเต็มปะเข้ารอบยัง
คะแนนคะแนนเต็มพี่เข้ารอบแล้วก็เหลือแข่งพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้
โอ้ย
ถ้าพรุ่งนี้ชนะก็น่าจะเข้ารอบสี่ จบยี่สิบเจ็ดนะพี่
สี่ทีมเหรอ
ใช่สี่ทีม
ก็จะเข้ารอบชิงแล้วเหรอ
ใช่พี่ใช่ไอ
อันนี้โชคอ่ะ
รอบ winter ไว
อันนี้เออเออโชคดีนะที่ไม่ที่ไม่ได้เจอ KOD ชุดสิบสองสิบสองอ่ะอันนี้คือโชคดีนะ
อะไรผมเพิ่งเปิดดูคลิปเมื่อกี้แม่งไม่มีไอพีกลางไฟรถแม่งคุกวงนัวจัดเลย
ก็รอก็ก็รออะไรอ่ะ
<laughs>
ดึงศพออกนะดึงศพออกที่ที่พวกดูไว้อะไรเขาไปอีเวนต์กันไง
อ๋อเอ้าอันนั้นเขาก็ไปแบบอีเวนต์เหรอพี่
ใช่ของเท่ากันทุกอย่างเท่ากันที่ที่ไปอีเวนต์คือของเท่ากันหมดเลยแต่ว่าส่วนใหญ่มัน มันจะเป็นชุดชุดผสมมาโกแบบ แก๊งดูไว้สิบคนแก๊งนู้นสิบคนแก๊งนี้สิบคนอ่ะ
อืม อ๋อ
แต่ที่ที่ว่ามาชวนเพราะว่าเห็น เห็นพวกโบ๊ทเวลาเล่นคือแบบแบบไม่เอาใครมั่วไงคืออยากคืออยากได้แบบที่เป็นลายลักษณ์จริงๆอ่ะ
อ๋อ ถ้าสี่สิบอะได้อยู่พี่สี่สิบอะ
ได้ได้ได้สี่สิบมีคนอยู่เดี๋ยวเอาพวกไอ้บงไอ้บอลมา
ใช่
สวยแค่นั้นแหละ
จะได้ไฟกี่โมง เอาบอลมาได้ไฟกี่โมง
ไอ้ส่วนใหญ่ มันประมาณสองทุ่มสองสองทุ่มสามทุ่มอ่ะ
มันมันมันจะเก่าอะไรก่อนไหมเห็นไอ้โกบอก
อ่ะเอาปลุกใจไงก็ปลุกไฟไง
อ๋อ
ต้องมีอยู่แล้ว แล้วแล้วแล้วแบบไอ้บอลมันอยากมันอยากกระทืบไอ้โกด้วยตัวไอ้แค่นั้นแหละ
ไม่แล้วถ้า คือไปนี่ ที่เนี่ยน่าจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนปิดเมืองไปก่อนรีนึงอ่ะพี่
วันเดียว สามสามทุ่มถึงตีสองเอง
อ่าก็แป๊บเดียวถูกไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โกมันมาพี่ทำเดี๋ยวผมบอกเกรินเกรินกับมันไว้ก่อนโอเคไหม
เฮ้ยมันมันมาคอมเมนต์แล้วไอ้โก
ของพี่ที่ไหนอะของพี่เหรอ อะไรมาทักหาพี่เหรอพี่โฉ
มันมาคอมเมนต์ในช่องอยู่
แต่งตัวยั้งบอดเลยว่ะพี่โฉเอ้ย ไหนวะไอ้เฮียเกต โหลอยู่ไหนเนี่ย
เหรอ
กูอยู่สภามึงมาสภาสิ
เออกูซ่อมรถอยู่แป๊บนึงกำลังไปซ่อมรถเสร็จ
โอ้โกหกลุงงี้กูโพกูโพกลับกลับไปโพประกาศนะ
กูเพิ่งซ่อมรถเสร็จจริงๆ
โกหกจัดเลยโกหกจัดเลย
จะถึงแล้ว
สวัสดีครับสภา
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดต่อเรื่องอะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาเอาเพื่อนเข้าแก๊งคนสุดท้ายครับ
เราที่สามสิบถูกไหมครับ
แก๊งแก๊งอะไรครับแก๊งอะไร
ไรลักษณ์ครับไรลักษณ์
ได้ฮะได้
อันนี้อันนี้ลงลงชุดได้วันไหนนะครับ
ยี่สิบสามครับวันที่ยี่สิบสามเลย
อ๋อก็คือพรุ่งนี้พร้อมรับสวัสดิการถูกไหมครับใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องครับถูกต้อง
ไม่แต่ผมคือผมชอบนะสภาคนนี้ชื่ออะไรครับ
ผมเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ผมได้ยินเสียงแล้วผมคุ้นตลอดเลย
อ๋อผมชื่อสภายักษ์ครับ
อ๋อโอเคครับสภายักษ์
ได้เลยครับ ยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีครับยินดีครับ
คุณโบ๊ท ใช่ไหมครับคุณชื่อโบ๊ทใช่ไหม
เหมือนเหมือน ใช่ครับรู้จักเราอาจจะไม่เราอาจจะคุ้นคุ้นกันมากกว่าครับ
อ๋อ คุ้นกันอยู่อ่า
ใช่ครับคุ้นกัน
ครับ
ครับสภา
ถ้ามีอะไรตรงไหนก็ถามสภาได้เลยนะ
แจ้งเตือนระบบจะทำการ
ได้ครับได้ได้
สภาตอบ
ลบยาน
แล้ว
ได้ทุกอย่าง
แล้วสภากิ้งกืออยู่ไหมครับ
พาหนะในอีกสาม นาที
โอ้ไปป่วนฮะไปป่วนเมืองอยู่ตอนนี้
กิ้งกือเหรอ กิ้งกือน่าจะไปหาอะไรทำน่าจะไปคุยกับนั่นนู่นนี่แหละตามเป้าหมายที่
เขาจดประวัติจริงไหมครับ เหมือน เขาบอกเขามาซักถามประวัติผมจัดเลยว่าเอ้ยกินข้าวกับอะไร
จริงจริงครับจริงครับ น่าจะได้รับจากประธานสภาไปตรงนั้น
อ๋อ
ใช่ครับได้รับมอบหมายหน้าที่ตรงนั้นเป็นการทดสอบนิดหน่อยเท่านั้นเอง
โอ้แล้วไม่มี รปภคอยดูแลหน้าสภาอย่างนี้มันจะไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับ
อะไรนะฮะ
ไม่มีรปภคอยดูแล ทางเข้าสภาอย่างนี้มันจะน่าเป็นห่วงไหมครับเนี่ยวันนั้นผมเห็นอยู่
อืม
ผมเป็นห่วงอะครับเป็นห่วง
เข้าใจครับเข้าใจ แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรตรงนั้น สภาน่าจะคุยและเจรจาได้ ไม่น่ามีปัญหาครับตรงนี้
แล้วอาจจะไปในฐานะแชมป์โปรลีก
แล้วคุณรวยหรือยังครับ
แต่เขือครับ
อืม ยินดีครับยินดี ยินดีที่เรารู้รู้จักกัน
ครับมันมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่ทำให้ผมต้องเสียเงินจำนวนมากไป
เรื่องอะไรครับ
อืม ความเห็นไม่ตรงอะครับมันก็เลยต้องมีการสูญเสีย
อืม
ซึ่งเป็นฝั่งผมที่เสีย ค่อนข้างซวยครับค่อนข้างซวย
เราไปทำอะไรมาหรือเปล่าทำไมเราถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
อืมเหมือนยุคสมัยนี้เขา มันมันต้องเช็คค่าพลังกันนะครับ
อืม
ค่าพลังว่าใครแบบ พลังเยอะกว่าก็ ก็ดีไปแต่ผมพลังน้อยกว่าก็ตามภาพครับ โดนตามสูตร
อืม คือความแข็งแกร่งถูกไหมตรงนั้น
ใช่ครับ
แจ้งเตือนระบบจะทำการลบยาน
โดนไปค่อนข้างหนัก
อืม
พาหนะ ในอีก หนึ่ง
โดนไปเท่าไหร่ครับ
นาทีกรุณาเก็บยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อย
ห้าครับ
โดนไปห้าพันเหรอครับ
ห้าแสน
อืม
ค่อนข้างสุน
ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไรกับคุณโบ๊ทนะตรงนี้ห้าแสนเอง
ครับ ฟาร์มวันกว่าวันหนึ่ง แต่สภาด
ครับผมู
ดูเยอะมากเลยแล้ว
ครับ
สภาอุ้ยไม่อยู่แล้วครับเอ้ยสภาเอย
อยู่ครับอยู่ครับ
อ๋อน่าจะ อยู่ตามผับตามบาร์เนาะ อันนี้นี่นี่ครับผมมาพาเพื่อนเข้าสล็อต
เดี๋ยวเชิญตรงนี้เลยครับ ข้างหน้าผมเลยเดี๋ยวแชร์อ่า รบกวนกด ใช้บัตรให้ผมหน่อย
บัตรประชาชนนาเกต
ชื่อคุณชาลีใช่ไหมครับ
วายวายฉันบอกให้ไปเก็บรถไง
ใช่ครับใช่ครับ
ได้เลยครับ
สมน้ำหน้ารถหายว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 าย
อันนี้มาเข้าแก๊งไรลักษณ์เนาะ
ครับผม
สล็อตที่เท่าไหร่นะครับ สล็อตที่สามสิบถูกไหม
ต่อต่อ ต่อครับผม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบบัตรไว้เลยนะ
ต้องมีเสียงไหมครับเวลาเสียบบัตร
ได้นะครับคุณโบ๊ท
น่าต้องมีเสียงนะเวลาเสียบบัตรผมว่า
ผมว่าอย่าดีกว่ามันจะดูไม่เหมาะ
ยี่เกตหันตูด
เอาเป็นว่า
ยี่เกตหันตูด
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวยังไงผมได้แคปอะไรไปเรียบร้อยละก็เดี๋ยวไปเอาบัตรได้เลย
เอาบัตรได้ที่ใครครับ
เดี๋ยวได้มั้งนะ ฮัลโหลครับ นะครับเดี๋ยวจะ แป๊บนึงนะรอสักครู่นะ
แป๊บนะคะแป๊บนึงนะคะ
ครับ
ไปค่ะขอโทษทีค่ะ
อันนี้พรุ่งนี้รับสวัสดิการได้ ช่วงเวลาประมาณกี่โมงบ้างครับ
สวัสดิการเดี๋ยวทางทางสภาเขาจะเรียกมารับครับยังยังไม่ได้รับได้เลยครับ
อ๋อ ต้อง
ครับของต้องต้องรอ
อ๋อเรียกเป็นลายแก๊งใช่ไหมครับหรือว่า
ด้านจะอย่างนั้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประธานเขาจะเรียก
พี่มินนี่ครับ
อ่าบัตรบัตรกี่ใบครับบัตรกี่ใบ
โอเคครับ
น่าจะใบเดียวนะครับพี่บัตรบัตรใบเดียวครับ
อ่าครอบครัวหรือแกงครับ
แกงครับพี่แกงไรหลัก
โอเคครับแกงอะไรล่ะสักครู่นะครับ
ใช่อันนี้ผมส่งรายชื่อไปที่พี่นะ
ส่งส่งมาเลยครับส่งมาเลย
โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ
โหลว่าไงมี่
โอ้พี่ไอ
อืม
เรื่องขึ้นแก๊งเนี่ยหนูคือถ้าคือเราต้องแจ้งบอกเขาเหรอว่าเราจะขึ้นสามสิบอะ ถ้าแบบเรายังมีคนมาไม่ครบพร้อมกันสามสิบคนอะได้ปะ
เออคือ ตอนนี้เรายังไม่ได้ขึ้นแก๊งใช่ไหม
ยังพี่
เรามีสิบห้าคนไหมมันมันขั้นต่ำสิบห้า แบบขึ้นไว้อะ
ขั้น อ๋อโอเคคือขั้นต่ำต้องสิบห้าคนไปพร้อมกันเพิ่มรายชื่อพร้อมกันถูกไหม
อ่าใช่แล้วก็ค่อยให้แล้วแล้วก็เพิ่ม leader พวกแบบว่าชื่อเขียว อะไรพวกเนี้ย ให้มาทำแบบทยอยเอาเพื่อนเข้าก็ได้
อ่า ก็แล้วแล้วต้องบอกเขาไหมว่าเราจะทำแก๊งสามสิบอะ
ต้องบอกไหมบอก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 ไหมอ่ะก็คือบอกบอกก็ได้นะแต่ว่าค่อยรับสวัสดิการตอน ครบสามสิบแล้วอะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค
แต่แต่มันจะแต่จะได้แค่สิบอันนะถ้าถ้าหลังวันที่ยี่สิบสามอะ
รับทราบ โอเคโอเคก็คือต้องเพิ่มชื่อให้ครบสามสิบภายในยี่สิบสามนี้ถูกไหม
ใช่แต่ถ้าไม่ถึงก็ ก็จะได้แค่ปากหลามสิบอันแต่ถ้าถึงภายในยี่สิบสามก็ได้สิบสอง
โอเคคือตามแบบตามปกติเลย แต่ว่าเอ่อถ้าถ้าตามถึงวันที่ยี่สิบสามก็ได้โปรโมชั่นที่วันที่สองอะถูกไหม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับผมครับ
ถูกต้อง
อ๋อโอเคครับ
โอเค ขอบคุณครับ
เอา ครับ อืม
เรียบร้อยแล้วครับยังไงต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว ถ้ามีปัญหาตรงไหนแล้วก็สอบถามสภาได้เลยนะ
ได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ได้เลยครับ
แล้วสภามีที่ซื้อช็อปปะ
มีอะไรก็มาติดต่อนะ ซื้อช็อปคืออะไร
ตู้ช็อปอะ
อ่ะ
สภา
ตู้อะไรนะครับ
แบบตู้ขายของอะครับมีมีไหมครับที่สภา
ตู้ช็อปอะ
ตู้ขายของไม่มีครับที่สภา
แล้วตู้ เอ ที เอ็ม อะครับ เอ ที เอ็ม
เรามี เอ ที เอ็ม ไหมครับพี่ไม่น่ามีเนาะ
เอ ที เอ็ม มีครับแต่ไม่มีช็อป
อ๋อ
อยู่ใช่
เอที เอ็ม อยู่ข้างในครับข้างใน
อ๋อโอเคครับโอเคครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยทำการให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมครับผม
ขอบคุณครับสภายักษ์
เดี๋ยวเจอกัน ครับผมคุณโบ๊ท
ครับผม เฮ้ยเคสทวิตเดือดอะไรอ่ะ
<laughs> สวิตตี้มันเดือดอะไรวะ
<laughs> ไม่แต่กูสภา
แบบแม่งเหมือนเมืองร้อนเลยอ่ะ
อะไรพี่
เหมือนเมืองร้อนเลยอ่ะแบบอารมณ์ร้อนกันจัดอ่ะขับรถชนนี้ชนหน่อยแม่งด่ากันแบบโอ้โหยับอ่ะ
แต่มันชนแล้วไม่ขอโทษกันจริงนะ
ขวาซ้าย วันนี้กูตามไปสองรอบอ่ะไอ้พวกขับขับไม่พูดอ่ะ
ไอไอพวกเนี้ย
ขับแล้วมึนไงเห็นกูขับ buggy คันจิ๊ดเดียวอ่ะแล้วมันชิวไง ไปดิวิ
ไอบอลมึงโอนโอนรถไปไหมไม่ไม่ได้ใช้ว่ะ
โอนไหนแท็กเหรอไม่เอากูจะรอขับ
เออ
จี ที บี
เอาไอ้เหี้ย ไม่ค่อยได้ใช้เลย
เออเก็บไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้โอนแน่ ไอ้เกตพี่
แล้วพี่โฉแต่งหน้าอะไรวะเนี่ย
พี่พี่โจถามว่าสล็อตเราว่างไหมอ๋อไม่ไม่ไม่เขาจะเอาเอา KOD มาลงเก็ต
สี่สิบสี่สิบอะว่างหรือเปล่า
สี่สิบสี่สิบเหรอ โอ้ตอนนี้โล่งเลยแต่ว่ายังไม่รู้ว่า
ใช่
เมื่อไหร่เขาจะอัพมาดิพี่
ไม่ก็ก็จะชวนไปไงมันพอดีว่าแบบ เหงาอ่ะเป็นที่หนึ่งของร้านแล้วไงอยากเจอของจริงนะอยากกระทืบคนนะสี่สิบสี่สิบอะ
โอ้โห อยากกระทืบคน
อยากเจอพวก ไอจี แอล อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยสภาพแก๊งตอนนี้ยังเอาไม่รอดเลย
โอ้อย่างนั้นอย่างนั้นเองเองจะไหวจริงๆเหรอวะ
พี่โจเขาบอกว่าเอออยากลองมันสามทุ่มถึงตีสามใช่ใช่ไหมพี่
ใช่สามทุ่มถึงตีสามสี่สิบสี่สิบ
สามสิบสี่สิบก็ได้อะไรเงี้ย
ต้องต้องลองไปคุยอันนี้ เดี๋ยวรอสูมาอี้มาก่อนแล้วกันนะนั่นนะ
ไม่ไอ้เก็ตแล้วแล้วถ้าสมมติได้ไปอ่ะ
อันนั้นอ่ะ
สภาสภาหาย เอ็ดดี้อ่ะเอ็ดดี้เลิฟอ่ะ
อีเหี้ยเออหายหมดเลยทีนี้
แล้วไหนช่างตำรวจอีกอะ ไอชูตำรวจใครตำรวจโอ้เละ